โอ้โอ้
ผมไปซื้อน้ำแข็งเขายังว่าผมคนสวนเลยครับ
ปาดพี่น้องโอ้ยโอ้ย
มันจะยากเรื่องลงนี่แหละครับ
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม
เพราะว่าผม ตรงนี้มันพับๆอยู่
คลิปนี้พามาดูครับ
อยู่บ้านอะไรครับ
ผมอยู่โคกกลาง
มาดูปลาครับป
โคกลางไหน โคกลางโอ้บ้านพ
โคกกลางสำนัก
าดโอ้
นม ไม่บ้านพยุงไปบ้านพยุง
โห
สำนักโคก
รู้จักรู้จัก
ดูครับพี่น้อง วันละประมาณ 2-3 ตันนะครับ ให้อาหารวันละ 2-3 ตันนะครับ
ผมบอกตรงๆว่าบ่อนั้นมันน้ำมันสกปรก
นี่ครับ บางท่านอาจจะได้ดูคลิปแล้วนะครับผม
แต่ผมสงสารมันแล้วก็เขานัดจับแล้วไม่ได้จับผมเลยเอาออกมา
นะครับ ทุ่งนาฟาร์มปลาดุก
เป็นโรควันนี้
อยู่ที่บ้านโคกตะแบงตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทสุรินทร์
บ่อนี้ 110,000 ตัวครับ
อันนี้ให้ดูนะครับว่า เวลาเขาให้อาหารเป็นยังไงผมเคยบอกว่าวันหนึ่งใช้ประมาณเกือบ3 ตัน
เอาโยนอีกลูกโยนอีกมา
นะครับอันนี้จะเป็น เนื้อไก่นะครับเนื้อไก่บด
ตรงไก่ใช่ไหม
โครงไก่บดครับผมให้วันละตันครับเนี่ย
โครงไก่ครับเป็นโครงโอ้ยดูครับหัวทิ่มหัวตำโอ้โหเอา โอ้พี่น้อง ดูครับ
ไซส์ 4ตัวโล5ตัวโลเยอะครับแต่เพิ่ง3 เดือนนะครับ
ดูครับดูครับ
3 เดือน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ครับผม
เอา4 เดือน
4 เดือนตัวนั้นครับผมยังไม่ถึง 4 เดือนครับ
อันนี้แค่ 3 เดือนเองนะครับ3 เดือน
ครับเกือบแล้วเขามาจับวันเสาร์นี่ครับอันนั้นก็มาจับวันเสาร์ครับ
โอ้โห
อ๋อเขามี
ดูครับดูครับ
ครับผม
ต้องมัดจำใช่ไหมครับ
ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับขอให้มีความรู้สึก
ถ้าความบ่อ
นี่ครับนี่ครับ
ดีๆต่อกัน
ถ้าความบ่อต้องมัดจำ แล้วถ้าผมมาเอา100
ปื๊ดโอ้โ
200โลนี่
จ่ายสด
ห
บอกผมล่วงหน้า 2 วันผมจะโอนอาหารให้
ขี่คอกันครับ กอดคอกันนู่น
ผมจะตักไปชั่งให้ครับ
ราคา
เอา
ราคาที่
นี่ไหนว่าเจ้าของบ่อ
ดูครับดูครับ
40ครับ นี่แหละครับ
สวัสดีครับ ผมว่าอยู่ทำไม
ลองดูดูดู
หายากหายากในของบ่อหายาก
หาตัวยาก
โอ้โอ้
ผมไปซื้อน้ำแข็งเขายังว่าผมคนสวนเลยครับ
ปาดพี่น้องโอ้ยโอ้ย
บอกกันเองมากครับ
ผมลงไป8 ล้านแล้วครับตอนนี้
ดูครับ
ทั้งขุดทั้งอะไร8 ล้านแล้วครับ
ดูครับ ดูครับเต็มไปหมดเลยดู นู่นมากัน
แต่ ก็คุยกันได้คือว่าถ้าเอาตันน่ะ
ปาด
จ่ายสัก 50,000 ขอให้มีความรู้สึก
เอาเอา
ตรงจ่ายได้เลยครับ อย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ
ดูครับดูครับ
มันจำสัก50,000แล้วก็ขายหมดค่อยเอามา
เยอะมากเยอะมาก
ให้มันเต็ม อย่างเนี้ย
มันตอน
สมมุติว่า
โอ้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 
3-4 ตันเราก็มัดจำไปเกินเลยว่าบ่อนี้ผมเหมานะ
โอ้
เนี่ยเข้าใจไหม
ดูครับกินได้ทุกท่าครับท่า
แต่บ่อนี้ประมาณ 3-4 ตันนะ
หงายคว่ำ หัวทิ่มหัวตำกินได้หมดเลยครับ
นี่ประมาณ
ต้องแย่งกันนะครับกัดอยู่ที่ถุง
ครับผมไม่ถ้าคุณเอาขนาดนั้นนะผมไม่จำเป็นต้องไปลากหรอกครับ
ป๊าด
จะเอาสะดุ้งมายกก็คุณจะได้แล้วครับ
เยอะจริงครับเยอะจริงเยอะจริงครับ บ่อนี้ประมาณเนี่ยอันนี้เท่าไหร่นะแสนกว่าตัวใช่ไหม
110,000ครับ
110,000ตัวครับ
ถ้าคว่ำบ่อนี่เท่าไหร่
ความบอยังไง
จับหมดเลย
จับหมดบอแล้วครับ
คว่ำ
เอาก็30 บาทครับ
ดูครับดูครับ
ครับผม
แล้วถ้าคุณเอา 100 200เลย
นี่
200 โลก็40ครับ เอาสัก40 ไป
ครับเหมาหมดบ่อครับถ้าเหมายกบ่อยกลูกครับ
แต่ 200 โล 40 ครับเนี่ยผมขาย40ครับ
โล
เอา30
30นะครับ ถ้ายกลูกเลยนะครับ
30
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง
แต่ 30 คือถ้ามัดจำแล้ว
โอ้ย
คุณมาต้องรีบนะครับเพราะว่าอาหารเราจะ
เอา แบบ นั่งดูแบบใกล้ๆครับดูแบบใกล้ๆโอ้ยเยอะเยี้ยเยอะเยี้ย
หนักหน่อยครับอาหารมันจะมี 6 บาท 50ครับ
โอ้6 บาทแล้วเหรอ
ครับ
ป๊าด
ผมไม่โกหกครับเนี่ย
6.50 บาท
6 บาท 50
นี่นะครับ
เดี๋ยวผมต้องโทรหาคุณ
คลิปก่อน ผมให้ดู
เขาจับปาก
อันนี้ผมจับแล้วนะครับถ้ามาจับได้เลยครับเนี่ยผมจับแล้วครับผมให้จับได้เลยครับ
จับ ดูรากนะครับคลิปนี้มาดูตอนเขาให้อาหาร
ได้เลยนะ
ใส่เลยจับได้เลยครับ
โอ้ ยพี่น้อง
แล้ว
บ่อนี้เท่าไหร่นะแสน
110,000ครับ
หนึ่งหมื่น
แล้วก็
ดูครับดูครับ
หลังจากบ่อนี้ไปเป็นบ่อนี้ครับ90,000 ตัวแล้วก็อันนั้น
โอ้เยอะอยู่นะ
ครับแต่ละบ่อมีแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนตัวนะครับ
80,000 ตัวพร้อมกันครับจับได้เลยครับ ของผมมีความสามารถของคุณที่หมุนได้อยู่ในนี้เลยครับ
บ่อเยอะมากนะครับบางท่านก็อาจจะได้เห็นในคลิปก่อนแล้วนะครับ
หลังจาก170,000แล้วก็
นะครับว่า
250,000ครับ 250,000แล้วก็ 440,000 ครับ
บ่ออยู่ที่ไหนยังไง บ่อประมาณไหนนะครับ
มีให้ได้เลยครับคุณไม่ต้องไปที่ไหนอยู่นี่เลย
เขาเลี้ยงยังไง
ใน
เป็นบ่อใหม่นะครับบ่อใหม่
ที่เดินมามีใหญ่ขนาดนี้ไหม
เรียนที่ไหน
ที่เดินจับมาเห็นไหม
ดูครับ
อ๋อมัน ส่วนมากเขาจะเลี้ยงให้ใหญ่เลย
ไม่ไอเลี้ยงให้ใหญ่ได้ครับถ้าคุณต้องการ
เยอะมากเยอะมาก
ไม่
แต่
อันนั้นคือบ่อเขาต้องการนะพวกผม
ไม่โบที่จะหมุนได้เลยเนี่ย
ไม่ต้องการใหญ่ <laughs> ผมต้องการ
โอ้
เอาเนี่ยเอาได้เลยครับเนี่ย
โห โอ้โห
ครับ
นี่ครับ
แต่บ่อเนี่ยเขาต้องเอาใหญ่ๆเลยอ่ะเขาจะเอาเยอะ
ทั่วไปหมดเลยครับบื้อ
ต้องจับเก็บด้วยมันไม่อยากได้ใหญ่
นี่ครับชอบมากเลยครับชอบมากเลยครับเวลามันโอ้
บ่อเขาจับ 3 เดือน
ยโอ้ย
3 เดือน3 เดือน 8 วันครับวันนี้3
110,000 ตัว
เดือน 8 วันครับ
ปึ๊บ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 
วันที่ 1ผมลง
เอา
อันนั้นวันที่27ครับ
นี่แหละครับ ท่านใดสนใจก็
ไอ้ที่จับวันที่ 19ผ่านมาแล้วครับ 3 เดือนกว่าครับเหมือนกัน
ผมมีเบอร์โทรโชว์ให้นะครับ โทรสอบถามได้ครับมีทุกไซส์ครับ
วันที่ 19 ครบ4 เดือน
สวยนี่
มีทุกไซส์ปลาดุก
อยากดูสวยวันนี้ไหม
เป็นดุก
เนี่ยบอจุดผัดเนี่ย
รัสเซีย
อาตันไปเซ็ตให้พี่เขาดูหน่อย
ครับเดี๋ยวพาเดินเลาะอีกครับ
เราจะสร้างความมั่นใจด้วยกัน
พาเดินเลาะอีกหลายๆบ่อครับ
แค่โครงการ
นี่ครับอาหารแต่ละบ่อดูครับ ผมถึงบอกว่าวันหนึ่งอยู่ประมาณ2 ตันเกือบ3 ตันนะครับ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวพาไปดูบ่อลูกอื่นด้วยครับ <laughs> นี่ครับ ลูกค้ามาดูปลาครับมาดูปลา
ตัวใหญ่
นะครับอีกบ่อหนึ่งครับ
อันนี้จะจับวันเสาร์ครับ
อันนี้ก็มาเอามากัน
มาวันเสาร์ครับ
อันนี้กี่โมงนะ
มาไปจับประกวด
เอาละครับเริ่มมาแล้วครับดูครับโอ้โหตัวนี้ใสใหญ่มากครับ
อันนี้
ดูครับ
นี่กี่เดือนครับ
วันที่19ครบ4 เดือนครับ
โอ้โหจะ4 เดือนแล้วครับเนี่ยบ่อนี้จะ4 เดือนแล้วโอ้ย ให้ดูครับเวลาเขากินอาหาร
ผ่านไหมเดือนกว่า
ปื๊ดอันนี้ตัวใหญ่ครับ
ไก่ผมอ่ะ ถ้าไก่สมกันว่าปลาผมมันเป็นอย่างนี้
ปื๊ด
ไก่จาก มหาชัยครับ
ดูครับดูครับ ตัวใหญ่มากครับ 4 เดือน
แสดงใช้ แต่นึกสมัยเรา
นี่ครับเต็มอยู่นู่นครับเต็มอยู่นู่นครับ
อันนี้ทั้งออกประมาณจำพอ
ให้ทั้งหมดเลย60
ทั้ง60เลย
เลยลูก
เอาลงไหม
นี่หก
ที่30มันขั้นต่ำตัน
เอาลงไหม
อันนี้60ถุงนี่
60ถุง
บ่อนี้บ่อเดียว60ถุงถุงนี้กี่โลครับ
ถ้าจองบ่อนั้นจองเลยครับ
เอาทองนี้ประมาณกิโล
กรัมจ้ะ
ถุงละ5 โลครับ
10
ก็10 โล
ถุงละ10 โลครับ
10 โล
โล600
10 โล
อันนี้เขา
อันนี้จะให้60ถุง
ค่ะ
100 โล
ปาดบ่อนี้600 โล
บ่อนั้นพร้อมจับเหมือนกัน
มูลค่าเท่าไหร่
นี่ครับ เฉพาะบ่อนี้นะครับนี่ครับ
ผมจะ วันอาทิตย์นี้ผมจะลง
600 กิโลครับเป็นโครงไก่บด
เดี๋ยวค่อยลงอุ้ย ผมไปผมไม่
ตัวใหญ่ด้วยครับ
อย่างนี้ผมเชื่อพ่อพันธุ์ปลาโดยเฉพาะครับ เขามาเอาเงินผมเยอะครับ
ดูครับ นี่ครับเมื่อกี้มุมนี้ครับ
แต่ตัวนี้สวยมากเลย
ดูครับ
จะเอาไป
พาเดินดูสักหน่อยพี่น้องโอ้ตัวใหญ่ๆขี่คอกัน
อยู่ 70,000
อ๋อดูครับ
เพื่อเอาไปหน่อย แต่บางทีเพื่อนด้วยนะก็ได้ใช้เลยนะ
โอ้โห
ไปอย่างนั้น
ตัวใหญ่ๆครับตัวใหญ่ๆ
ตัวละ 2 โลกว่าก็มีนะครับ
เอาเดี๋ยวพาไปดูครับเวลาเขาให้เขาจะต้องให้แบบไหนครับตู้มตู้มโยนเป็นถุงโยนเป็นลูกๆเลยครับ ตรงนี้แดดร่มลมตกครับ ตู้ม <laughs> นี่เลยครับสะใจมากครับผม เฮ้ย ตู้ม ไป ตู้ม <laughs> ตุ้ม นี่ครับอาหารปลาพี่น้องนะครับอย่างที่บอกครับ ใครที่ต้องการปลาดุกเยอะๆนะครับหลักๆนะเหมาเป็นบ่อเป็นลูกไปเลยก็ นะครับราคาก็หลักๆนะครับเท่าที่เจ้าของก็บอกก็อยู่ ประมาณโล30ครับถ้าเหมายกลูก นะหรืออะไรยังไงก็มาคุยกันดูครับโทรสอบถามได้ครับ โอ้อันนี้เฉพาะบ่อลูกนี้นะครับก็ เมื่อกี้คุยกันก็ประมาณเท่าไหร่600 โล นะครับ นี่ครับ ก็จะมีคละไซส์กันไปหลายๆบ่อ โอ้โหครับ พี่น้องได้ฟินครับบรรยากาศช่วงเย็น พามาดูเขาให้อาหารปลาครับปลาดุกไซส์สวยๆ นี่แหละครับ ทุ่งนาฟาร์มปลาดุก <laughs> หาบ่อใหม่พี่น้องบ่อใหม่นะครับ ท่านใดสนใจเรื่องปลาดุกนะครับ ก็จะมีคลิปแซมๆให้ดูเรื่อยๆ ก็ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวอย่างที่บอกแล้วครับต้นไม้เนี่ยครับโตมาโอ้บรรยากาศครับน่าอยู่มากร่มรื่นเพราะอยู่นะครับมีทุ่ง นามีป่ามีอะไรโอ้ นี่ครับ บรรยากาศคร่าวๆช่วงเย็น นู่น นะครับ เกือบ20 ไร่ แต่บ่อหลายลูกมาก เดี๋ยวไปดูบ่อนั้นบ้างครับ พี่น้องดูครับบ่อใกล้ๆกัน นี่2 เดือนนะครับ เมื่อกี้4 เดือนครับตัวใหญ่ๆแล้วอันนี้ดูครับ2 เดือนก็โอ้โหดูปลา2 เดือน <laughs> โอ้ยเท่าปลาดุกนาแล้วครับ ปลาดุกนาที่เราสูบสระสูบอะไรเจอกำลังแบบไซส์สวยอันนี้คือปลา2 เดือนนะครับ พี่น้อง ดูครับสะเทือนเลยครับมาแต่ละที มีความสุขดีครับเดินดูปลากินอาหาร อยู่ไม่ได้แล้วพี่น้อง มีที่มามีที่มีทางเดี๋ยวไปหาขุดสระเยอะๆเลี้ยงปลา <laughs> เลี้ยงเอาบรรยากาศ อันนี้ลองโยนให้ดูครับ ก็นี่ครับบ่อ4 เดือนนะครับฝั่งนี้ที่จะ มีออเดอร์จับนะครับ พี่น้องดูครับ มันจมลงไปตรงนี้ครับเขาให้ไปจำดูมันมากินมันจะเป็นหลุม ลึกเข้าไปเลยครับ เยอะมากเยอะมาก นี่ครับเปิดวันนี้ครับ เน้นปลาดุกล้วนๆนะครับ นี่แหละครับผมท่านใดสนใจเรื่องปลาดุกนะครับหรือมีที่มีทางส่งขายทำกำไรอะไรก็สอบถามมาได้ครับตามเบอร์โทรได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมีอะไรให้ดูเรื่อยๆครับนะแซม เพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านตรงนี้เองครับมีอะไรเดี๋ยว มาเก็บบรรยากาศเก็บอะไรช่วยเดี๋ยวจะรอติดตามครับจะมีการขึ้นป่า เยอะๆเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกครับผมมาคลิปนี้ลาไปแล้วครับลาไปกับปลาดุกเยอะแยะเยอะแยะไปหมดครับผมสวัสดีครับ บืดดูครับ บูดพี่น้องดูมาแล้วครับมาแล้วครับ มาตรง แอ่งนี้แล้วบึ๊บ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 โอ้โอ้โอ้ เอาแล้วครับเดี๋ยวจะขี่คอกันแล้วจะขี่คอกันแล้วโอ้โห